ถามถึงเรื่องพี่เจนี่แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปร่วมงานด้วยไหมครับ
ค่ะ
จัด
งานบวชใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ไปกันทุกคนค่ะ
กับการตัดสินใจในครั้งนี้ของพี่เจนี่เองพี่นานาทราบไหม
ก็เขาก็บอกมานานแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ทราบเรื่องนี้กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดีใจแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญจริง ๆ เลยที่ มาถึงวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเป็นผู้หญิงการจะโกนผมการหัวไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่ มันอันนี้มันไม่ใช่แบบ ไปนั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยค่ะคือนะว่าเจนนี่เขาคิดมาดีแล้วอ่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจอะไรแล้วเนี่ยเขาก็ ตั้งใจจริงๆอ่ะเป็นคนแบบ เป็นคนมีเป้าว่าตัวเองจะทำสิ่งนี้ แล้วทำด้วยไม่ได้มีใครไป ฟอร์สให้เขาทำหรือบังคับทำด้วย ใจที่เขาศรัทธาจริง ๆอะไรเงี้ยค่ะ เราเห็นจากแววตาเห็นการกระทำเห็นทุกอย่างของเขาแล้วเรารู้สึกว่า เพื่อนเราตั้งใจจริงๆอ่ะ
เห็นแววว่าจะบวชมานานหรือยังคะพี่
พอทราบมาตั้งคือเริ่มเคยได้ยินไกลๆมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดว่า เอาแล้วเว้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็มีทรงประมาณนี้อยู่แล้วแหละ
คิดว่าการนอนเร็วสวดมนต์ก่อนนอนมีผลกับการทำให้เดินทางมาถึงวันนี้ไหมคะ
คือนานาว่าคงหลายๆอย่างด้วยวัยวุฒิด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เติบโตขึ้น แล้วก็เขามีความสนใจในพุทธศาสนามากๆอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
จริงๆแล้วเราในฐานะเพื่อนเองเราได้มีการทักถามมาว่าเอ้ยจริงใช่ไหมจะตัดสินใจเดินทางเข้าทางนี้แล้วจริงๆใช่ไหม
เหมือนตอนที่เขาบอกครั้งแรกเราตกใจไหมพี่นานา
เออ
ทุกคนก็ตกใจนิดนึงแต่ก็แบบเหมือนแบบ มันก็เพิ่งเจอเนาะเราเพิ่งเคยมีเพื่อนคนแรกที่เป็นอย่างนี้เราก็ตกใจแต่ว่าความตกใจนั้นมันก็กลายเป็นแบบ ก็เป็นไปได้อะเพราะว่าเจนนี่เขาเป็นคนที่พอเวลาเขาสนใจอะไรหรือศรัทธาอะไรมากๆจริงๆนะว่าแรงศรัทธามันมีพลังมากๆอะค่ะก็ทุกคนก็ยินดี ด้วยอนุโมทนาบุญอยู่แล้ว
อันนี้ก็เครียด
เหมือนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่เจนนี่บอกเอามายึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็แบบดำเนินชีวิตไหมคะแบบว่าทำให้ตัวเองมีสติมากขึ้นหรืออะไรแบบ
ใช่ค่ะเขาก็เอาวิธีนี้มา นานาว่าศาสนาทุกศาสนาเลยนะคะ มันก็ทำให้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนอยู่แล้ว เวลาเรามีเรื่องสบายใจไม่สบายใจศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เราประคับประคองเราไปในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งนาว่าเจนี่ก็คงใช้แนวทางนี้อยู่แล้ว
คิดว่านี่จะเป็นการแค่เริ่มต้นไหมคะพี่นานา
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ <laughs> แต่ก็คิดว่า เอาเป็นว่าเป็นเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆแล้วกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ยิ่งใหญ่ด้วย
วันนี้ไปทั้งครอบครัวเลยไหมคะ
น้องบุรินติดแข่งนะเมื่อกี้คุณพ่ออาจจะแวบๆ คุณแม่ได้ไปค่ะ
พอเรื่องของการบวชอะพี่นานาเพราะว่าจะคนถามแก้บนหรือเปล่ามีอะไรให้ต้องแก้หรือว่าทำอะไรไว้แล้วก็ต้องมาอะไรแบบนี้ไหม
อันนี้เท่าที่ทราบไม่ได้ยินอะไรเรื่องพวกนี้นะคะทราบแต่ว่าจะบวช
หลายๆคนก็มองว่าแบบเป็นเพราะปัญหาชีวิตที่ผ่านมาอะไรประมาณ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วนะว่านะ
แต่ก็ยินดีกับเขาที่เขาจะแสวงบุญ
เพราะนานาคิดว่าจริงๆแล้ว เท่าที่นารู้จักแล้วก็สนิทกันนะคะนาคิดว่าเขาด้วยแรงศรัทธามากๆมากกว่าที่ทำให้เกิดสิ่งนี้
เราก็อนุโมทนาบุญ
ใช่ค่ะร่วมกันนะคะ
ไปเส้นทางพญานาคอะไรแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจเลยค่ะคือนะว่าการบวชเอาจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเราร่วมอนุโมทนาบุญกัน